เป็นนักศึกษาจบใหม่ค่ะ เพิ่งจบมาบังเอิญได้เห็นโครงการ ICAP ที่เปิดรับสมัครว่าต้องการกับคนที่สนใจที่จะพัฒนาในเรื่องของเด็ก พอเราอยู่กับโครงการนี้เนี่ยหลาย ๆ อย่างเราทำงานกับเด็กด้วยกับผู้ใหญ่ด้วยกับคุณครูด้วยสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือสัมมาคารวะค่ะ แล้วก็เราต้องใจเย็นด้วยความที่ว่าเราแน่นอนว่าเหมือนกับเราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขาทำมานานแล้วค่ะ คือแน่นอนว่าเขาก็ต้องคิดแล้วว่าจะมาทำอะไรกับเขา ซึ่งเราก็ต้องใจเย็นๆแล้วอธิบายกับตัวเองด้วยว่าเราจะไปทำอะไร เราจะต้องการอะไรจากเขา แล้ว เราเนี่ยคาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เราคาดหวังแต่มันก็ไม่สมบูรณ์ 100%ค่ะ ความประทับใจคือรอยยิ้มของเด็กค่ะ ด้วยความที่ว่า หลายๆที่เราไปเราจะเห็นในเรื่องของความเหลื่อมล้ำแล้วค่ะ เด็กบางที่ก็คือเหลื่อมล้ำอาจจะในที่นี้หมายถึงในสถานภาพของครอบครัว บางคนอาจจะได้อยู่กับพ่อแม่ บางคนอาจจะได้อยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งเราจะเห็นแล้วค่ะว่า ความอบอุ่นที่เขาได้รับเนี่ยจะต่างกัน
ก็คือ เด็กจากที่เด็กไม่พูดเลย ไม่พูดไม่อะไรแค่พยักหน้า คือถ้าจะเอาก็คือพยักหน้าไม่เอาคือพยักหน้าเหมือนกัน พอหลังจากได้ทำประมาณ 2 วันนะคะ วันที่ 3 เด็กพูดค่ะ พูดว่าเหมือน ได้นับเองอะไรได้ค่ะหนึ่งแล้วเราก็พูดแต่ว่าสองเขาก็พูดแต่ว่าสามอะไรคือเหมือนพัฒนาการเขาดีขึ้นนะคะ ตรงนั้นเราก็ภูมิใจมากว่าเราก็กังวลความกังวลเราแบบไม่มั่นใจตรงนั้น พอได้ทำจริงได้ปฏิบัติจริงโอเคเราแบบก็คือมันเห็นผลจริงนะ แต่มันต้องใช้เวลาจริง ๆ ค่ะตรงนี้
ประทับใจในอย่างแรกก็คือกระบวนการของ ICAP จะละเอียดอ่อนแล้วก็เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้ แน่นอนหนูรับรองได้ค่ะว่าถ้าคุณครูที่โรงเรียนเปิดใจให้เราไปลงมือทำแล้วก็คุณครูทำกระบวนนี้ต่อไปเด็กๆของคุณครูจะมีการพัฒนามีศักยภาพมากขึ้นค่ะ
ถ้าเป็นความประทับใจนะคะก็คือเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ปกครองหลังจากเด็กเลิกเรียนนะคะเด็กค่อนข้างมีพัฒนาการที่ชัดเจนค่ะเด็กบางคนที่เคยติดโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เล่นโทรศัพท์น้อยลงหันมาสนใจหนังสือนิทานมากขึ้นแล้วก็สนใจใน เขาเรียกว่าอะไรคะหนังสืออะไรเงี้ยค่ะแทนการเล่นโทรศัพท์ แล้วก็เด็กค่อนข้างใจเย็นลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยที่มีความรู้สึกประทับใจคือตัวคุณครูเองทีนี้พอเราเข้าไปอะค่ะเราไปทำให้เขาเห็นเราไปทำให้เขารู้ว่าการทำงานตรงนี้เด็กจะมีพัฒนาการด้านใดแล้วก็เราจะส่งเสริมอะไรกับเด็กบ้างเงี้ยค่ะเด็กก็เลยจะเริ่มมองเห็นคุณครูเขาก็เริ่มมองเห็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ตัวหนูเองเป็นความประทับใจหนึ่งค่ะ
หนูรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากค่ะ ก็ด้วยเมื่อก่อนอ่ะหนูเป็นคนที่ความอดทนต่ำมากเลย แล้วพอหนูได้มาทำกระบวนการกับเด็กอ่ะหนูก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองก็เป็นคนใจเย็นมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากขึ้น
คือเราเห็นได้ว่าขนาดแค่1วันนะครับเด็กมีการเปลี่ยนแปลงคืออย่างเช่นเราพาล้างมือแรกๆเราจะพาเด็กจับมือทำครับแต่หลังจากนั้นผ่านไปแค่1วันเองครับวันต่อมาเด็กก็คือ สามารถที่จะล้างมือได้เองอาจจะไม่ครบ7ขั้นตอนแต่ก็คือเห็นได้ชัดว่าเด็กมีการเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเด็กก็จำที่นั่งตัวเองได้ว่าตัวเองมีที่นั่งอยู่ตรงไหนบ้างหรือว่า ขั้นตอนกระบวนการไหนคือเด็กจะจำได้คร่าวๆครับ
รู้สึกอิ่มใจเพราะว่าเห็นเด็กๆที่เขาได้รับ กระบวนการนะครับแล้วเขามีระเบียบวินัยมากขึ้นรวมถึงคนในชุมชนนะครับทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองอะไรครับให้ความร่วมมือดีมากๆเลยนะคะเขาเหมือนเขาพร้อมที่จะพัฒนาเด็กอยู่ตลอดเวลาครับกระบวนการตรงนี้ครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่เราทั้งฝึกสอน อบรมแล้วก็ปฏิบัติงานจริงนะครับหนูเชื่อมั่นว่ากระบวนการนี้สามารถพัฒนาศักยภาพเด็กครับให้เขาสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพได้แน่นอนครับ
กระบวนการเนี้ยถือว่าก็ดีนะคะ เดิมอะเราก็มีกิจกรรมหรือว่ามีกระบวนการอยู่แล้ว แล้วก็มี HighScope เข้ามาก็ทำให้เราแบบว่ามันดียิ่งขึ้นไปอีกอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าแค่มาจัดห้องแบบธรรมดาไม่ได้คิดแบบว่าลงแบบลึกหรือว่าอะไรขนาดเนี้ยค่ะ แต่พอทำไปแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อค่ะ วันแรกน้องอ่ะก็เหมือนแบบตื่นตาตื่นใจกับพวกพี่ๆว่าเขาคือใครนะมาอยู่ๆก็มาอยู่ในห้องเรียนเรา น้องก็แบบอาจจะแบบว่ายังแบบไม่กล้าที่จะทำกิจกรรมร่วมกับพี่ๆ พอเริ่มชินไปค่ะ น้องก็มีความร่วมมือมากขึ้นค่ะ แล้วพอมาวันนี้พอน้องแบบเริ่มเฮ้ยพี่คนนี้เขาจะแบบเป็นคุณครูนะน้องก็เริ่มทำกิจกรรมแล้วก็ชิน ไปค่ะ ตาม step ที่ว่าได้วางแผนไว้ค่ะ เชื่อมั่นนะคะ น้องน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ เพราะว่าน้องก็อายุยังน้อย